พอดียัง ไอ้นิดเดียวนั้นไม่ได้ใส่
ครับสวัสดีพ่อแม่ FC เราอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรงชาแนล
ฉันมาหกถือสิ
ครับ วันนี้วันที่
สุดยอดเลยครับ
13เช้าวันที่
หวานนิดนึงพอดีแล้วลูก
13 สิงหาคม
ไปปล่อยนะเนาะ
จ้ะ อูฉันไม่ได้ต้อง
เดี๋ยวจะไม่ฉันหรอก
วันนี้ตรงกับวันเกิด น้องต้นข้าวบ่ต้นข้าวสุปริยาตาอุดม นักร้องลูกทุ่งภาคกลาง กำลังมาแรง
วันที่17จะเป็นวันพัก
Happy Birthday Happy Birthday น้องต้นข้าวกันเอา
เป็นวันเสาร์ มาวันศุกร์
อนาคตต่อไปต้องได้มาขึ้นเวทีครับ ลาอุ๋งอิงพี่อุ๋งอิง วันแม่คนพอได้อยู่เนาะเมื่อวานแต่ว่าวันนี้ วันเริ่มทำงาน จากการหยุดยาว <laughs> วันนี้เริ่มทำงานเนาะศูนย์ราชการหน่วยราชการต่างๆเริ่มทำงานวันแรกหลังจาก วันแม่แห่งชาติผ่านไป
ทำอีก3 วันก็ยึดอีกเนาะเสาร์อาทิตย์อีก
นั่นเลย นั่นเลย ทำงาน ได้ทำงานอีก3 วันก็ถึงวันเสาร์อาทิตย์อีก <laughs> ช่วงนี้
เอากล้วยวันนี้ทำไมใส่
วันนี้ก็มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่สุขเนาะ
อยากมานะอยากมาอยากมาอยากมา
มันกลับหลังเสียนิดนึงเด้อ แกกลับแล้วมันแกกลับอีก ฉันว่าปลูกกับคุณ
วันนี้วันที่ 13 อีกไม่กี่วันเนาะอีกไม่กี่วันก็
มาเนาะ กิน เวลามาแต่
ถึงวันที่16อีกแล้วเป็นอย่างไรแนวทางโอ้ย
แดงอย่างเดียวเลย
ใบแบ่งลา
ทำไม
ใบแบ่งลาอุ๋งอิง
ชอบกินผัก
ไทย
แต่ฉันอร่อยเจ๊อร่อยอร่อย
5669 เนาะโอ้
ฉันยาใจไม่รู้ฉันที่บอกไว้เนาะ
มาต่างประเทศ
เอ๊ะไม่รู้เขาติดฉันอะไร
มีคนโชคดีอยู่เด้อเนาะ
บอกฉัน
ก็ยังเหลือ
บอกฉัน
ของฝั่งไทยละบัดนี้
ไอ้ฉันดูแต่
<laughs> รัฐบาลไทยวะ
ก็ฉันไม่ได้ดอก
เป็นแนวทางเป็นแนวทางนะครับเนาะเป็นแนวทางให้กับพ่อแม่
แต่ว่าฉัน คนมากกินของฉัน
FC นะครับเนาะ
ฉันแก่ก็แก่ไปยุ่งด้วย
ติดตาม พ่อกันชัย
ก็ไม่กล้าฉัน
พี่ธนาดลเครือสมแหละเนาะ ว่า มาลัยเปิดวง มาลัยเปิดวงไปถึงตรงไหน
หนังมันหมดแก่ก็
แล้วก็
โดน
จะมีใบแบ่งใบใหม่อีกไหมอะไรยังไง
มันก็ดีมองไป
<laughs> ต้องคอยติดตามด้วยครับเด้อ
มันจะเป็นยังไงเองก็คือมันมีข้าวกันเลย
อืม
แต่เองอุ่นร้อนแบบนี้หรือว่าอันเดียวขาสูบเลย
เมื่อวาน ลาอุ๋งอิงก็
มันเองไม่ฉันไม่กินโด
ฉันก็บอกอยู่เจ๊ว่าอุ่นเด้อแข็งแข็งมา
นำ พ่อเอกแม่หน่อยเนาะ ไปทำบุ
หรือแต่ถูกฉันชอบร้อน
ญวัน
มันร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วจะไปเทปากเองเสียเสีย
แม่แห่งชาติโอ้ โมทนากับ
ภาวะเอง
บุญกุศล หลา
ข้าว
แม่
อืม
ต้มปลามันต้องร้อนจริงเอาปลา
หน่อยเนาะ พ่อเอก
ฉันมักตรงไหน ก็ฉันอยากใจคือก็เอาฉันไม่ได้เด้ฉันมักเนื้อ หัวเข่า เพราะก็ที่ฉันได้เป็นหมูเป็นปลา
ตัวนี้อะไรคายอ้อบ่คายอ้อผ่าน80ยัง80ล้านบ่ ตัวนี้เหลือ69บาทบ่ทุกโรงภาพยนตร์69บาทหนังคายอ้อ <laughs> หนังคายอ้อบอสโจ
มึงไม่นี่พอฉันมานี่เตรียมไปบ้านนิดเลยมึงไม่นี่มึงไม่นี่ไม่ไหวแล้ว
มาดอกกินข้าวเร็วนี่ก็มา
เออ ก็ไปดูกินเขาเป็นหมูปีนาง
อืม
โอ้ก็ไม่แข็งแรงเนาะปีนาง อยาก กินแม่เลยดูได้กันไป หากินเรียนกิน
แล้วแกใส่อีกก็
ไปเร็ว
อีกไม่กี่วันเนาะก็ถึงรายการนั่นเนาะรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกโอ้ประเทศไทย
ลืมน้ำแข็งปึ๊ก
โดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาได้รับเป็นเจ้าภาพเด้อ
ไม่ได้ผลนะ
ครับวอลเลย์บอลวันที่22ถึง7กันยา
เอามันตกไปแล้วเที่ยวนึงไม่ใช่นี่
อันนั้นมันต่างหากอันนี้ชิงแชมป์โลกเลยอันนี้
อืม
มี8ประเทศที่จะมาแข่งรอบแรกก็ ไอชาติชายฮอก็สนามกีฬาแห่งไอ้นี่
วันที่อะไรนะ22 กันยา
ใช่ไม่22สิงหานี่เลย
นี่
ใช่ไม่กี่วันนี่แหละจังหวัดนครราชสีมาเราเป็นเจ้าภาพมันมีประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพทั้งหมด4จังหวัดมีกรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่แล้วก็โคราช
ข้าวรถอะไร
อืม
ก็จะมีทีม จุดละ8ทีมที่ว่ารอบแรกนะแข่ง
มาจากโมง
ช่วง
โอ้ถ่ายค่ำๆนี่เถอะเบ้ออย่าไปถ่ายบ่ายโมงบ่ายสองเลย
ตั้งแต่ช่ วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำ มันจะมีช่วงบ่ายช่วงค่ำช่วงบ่ายช่วงค่ำของแต่ละวัน ใช่
นี่แต่มาถึงเอาเงิน
อืม
แต่ว่าทีมไทยเราจะไปอยู่สนามใหญ่กรุงเทพ ทีมไทยเรา ที่จะแข่ง จะมาอันโคราชนี่จะเป็น ทีมจากต่างประเทศ ทั้งหมด8ทีม
เขาจองไว้แล้ว อันเดี๋ยวเขาจองเตรียมไปนั่งนักมันเลย
เว้ยยังไม่เต็มง่ายหรอกเพราะมัน ที่ชาติชายฮอดบรรจุคนได้ตั้งเป็นเม ตั้งเยอะ
เดี๋ยวค่อย ไปดู ทีมไทยโต๊ะผมค่อยไปดู ไทยลงสนามมันไหนก็
จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นเจ้าภาพอีกแล
ไม่อ้ยากไปหรอกโอ้ดูไกลโพด
ว
ดูโทรทัศน์ไม่ได้
เนาะที่จริงเนี่ยฉันก็ว่ายังแกเลยตลอด
มันได้อรรถรสคนละอย่างแบบดูก็สนามมันก็ได้
ตรงนั้นแหละคนละอย่างเลยเนาะ
สนุกสนานเฮฮาก็เข้าไปอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่ามาอยู่ก็ทีวีมันดูได้ดูชัดได้ดูไกลมันก็
ได้
โอ้ย ดูอีทีวีก่อนเห็นนางด่ามาอยู่จะมาพูด แกไปดูมันแกด่าเขาจะมองฟันหัว จะมาพูดเลย
ไม่กล้าแล้วสบายยังไงก็เฮอย่างเดียวไม่กล้าด่า
เออ แต่ว่าชอบ เพราะจริงๆเดี๋ยวจะคอย
ฮือฮาฮือฮาเชียร์ไทยไทยแลนด์ไทยแลนด์วันนี้
โอ้ ย นั่งก็ ไอ้นี่นั่นนี่ไอ้นั่นไอ้นี่กันเนาะฉันเตรียมลูกหาบอลหนีแล้วฉันไปบ้านฉันก็ไปขี้ข้านไปบ้านใครด้านเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนฉันเดินไปบ้านป่าเดี๋ยวนี้ฉันไม่ไปฉันนั่งติด
ครับเอาเดี๋ยว
จูหูนอนรับอยู่ตรงนอก
ช่วง 9 โมงเนาะจะได้ถวายภัตตาหารหลวงปู่เนาะครับเนาะโอ้
แม่
ตอนนี้ก็มาทำภัตตาหาร
บอกว่าจะพอได้
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ